สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC ทุกท่านก็แล้วกันครับผม สวัสดีเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่นะครับ 12 มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะครับ ครับ มื้อนี้นะครับผมสิมาลงนะครับสำหรับแนวทางนะครับ บ่ว่าสิเป็นฮานอยนะครับ และก็ลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ผมสิลงนะครับให้คลิปนะครับต่อกันเลยนะครับ ตัวเลขนะครับ ผมมื้อนี้นะครับก็ขอแสดงขึ้นเป็นหน้าจอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งแบบนี้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ตัวใดเน้นนะครับ ผมสิใส่ดอกจันไว้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวเลขนะครับก็สิมีตามนี้เลยนะครับ ให้พี่น้องเฮาได้พิจารณากันเบิ่งก็แล้วกันเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นฮานอยนะครับ พิเศษนะครับ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP นะครับ ก็สิมีตามนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิเป็น 3 ตัวนะครับ ชุด 3 ตัวก็ 5 ตัว 5 ชุดคือเก่าเนาะพี่น้อง และก็ชุดนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ ก็จะมีชุด 4 ตัวตรงนะครับ 1 ชุดพร้อมด้วยนะครับ ชุด 3 ตัว 5 ชุดนะครับ แล้วก็ตัดให้อีกนะครับ 2 ตัวนะครับ 10 ชุดนะครับ พร้อมด้วยนะครับ เลขเบิ้ลนะครับ เป็น 12 ชุดนะครับเนาะ บ่ว่าสิเป็นฮานอยหรือลาวพัฒนานะครับ ผมสิลงให้ในคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะ พี่น้องชอบกะจัด ขัดกะผ่านนะครับเด้อ ผมสิขึ้นที่หน้าจอนะครับ เป็นเลขตามนี้เลยก็แล้วกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้นะครับกะอุปกรณ์นะครับก็มีบ่ครบนะครับ ปากกาก็บ่มีนะครับ กระดาษก็บ่เหลือนะครับ ก็เลยนะครับสิลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งแบบนี้ก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับตัวเลขนะครับ แนวทางมื้อนี้นะครับ ก็ขึ้นตามหน้าจอนี้เลยนะครับเนาะ ชุดแรก ชุด 2 ชุด 3 เนาะ ให้พี่น้องเฮาได้พิจารณากันเบิ่งเนาะครับเนาะ เลขมื้อนี้นะครับ ส่วนเลขเบิ้ลนะครับ ผมก็สิขึ้นให้ตามนี้นะครับ เลขก็สิมีนะครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะ ให้พี่น้องเฮาได้พิจารณาเบิ่งกันนะครับ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ก็เข้าดีซุมื้อเนาะครับ บ่ว่าสิเป็นฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ ฮานอย VIP เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หวยลาวพัฒนาก็เข้าดีเนาะพี่น้อง มื้อนี้นะครับก็จัดไปเน้นๆเลยนะครับ สำหรับชุด 4 ตัวเนาะพี่น้อง หรือว่าอยากเข้ากลุ่ม ID LINE ก็ได้เนาะ เพราะว่าบางทีผมอาจสิบ่ได้ลงในคลิปใน YouTube เนาะพี่น้อง จั่งมื้อนี้นะครับก็ว่าบ่พร้อมนะครับ แต่ว่าก็อยากลงให้เพื่อน FC เฮาได้ติดตามได้เบิ่งนะครับเนาะ ผมขึ้นตามนี้เลยก็แล้วกันครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สามารถแอด ID LINE ก็ได้นะครับเนาะ เข้าไปในกลุ่มนะครับ ID LINE นะครับ 0659239389 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ สามารถแอด ID LINE เข้าไปเป็นเพื่อนได้นะครับ เข้ากลุ่มฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายนะครับเนาะ สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้เด้อครับเด้อ เอานะครับตัวเลขนะครับก็มีตามนี้นะครับ ชุดแรกชุด 2 ชุด 3 นะครับ ผมเน้นให้นะครับ ตัวที่มีเครื่องหมายดอกจันด้วยครับเด้อนะครับชุด 2 ตัวนะครับ ชุดเน้นนะครับ6ชุดเหมือนเดิมนะครับ ชุดเน้นนะครับ6ชุดนะครับ ผมสิใส่ดอกจันไว้ก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องเขาได้พิจารณากันเบิ่งนะครับ เอานะครับให้พี่น้องเขานะครับได้แคปหน้าจอนะครับสำหรับแนวทางฮานอยนะครับ ชุดแรกสกอนนะครับเนาะ แล้วก็ชุดต่อไปนะครับเป็นหวยลาวพัฒนานะครับ ชุดต่อไปเป็นหวยลาวพัฒนาเลยนะครับนอกกระต่อกันนะครับ ชุด4ตัวตรงๆนะครับก็มีตามนี้เนาะให้พี่น้องเขาได้พิจารณานะครับ ตัดออกมาแล้วนะครับสำหรับชุด 3 ตัวนะครับ5ชุดนะครับก็มีดังนี้นะครับ ชุดที่ 1 ชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ชุดที่ 4 ชุดที่5นะครับเนาะ แล้วก็เครื่องหมายดอกจันเนาะให้พี่น้องเฮานะครับอันนี้เป็นตัวเน้นนะครับให้พี่น้องชอบกระจัดคัดกระพานนะครับ ตัด 2 ตัวนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับ 12 ชุดนะครับ รวมกับเลขเบิ้ลนะครับ 2 หางนะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วพี่น้องนะครับเนาะ ชอบนะครับชุดเน้นๆนะครับ6ชุดนะครับ ผมก็เน้นให้นะครับ ตามเครื่องหมายดอกจันนี้เลยก็แล้วกันนะครับ พี่น้องชอบกระจัดคัดกระพานนะครับลองไปซื้อเบิ้งนะครับสำหรับแนวทางนะครับฮานอยนะครับ พร้อมด้วยลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ 12 มิถุนายน พศ 2566 เนาะพี่น้องเนาะน้องชอบกระจัดคัดกระพานนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางนะครับเราสามารถ add ID ไลน์เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะพี่น้องเนาะ เอานะครับผมกสิมีหยังกสิลงให้พี่น้องเขาเบิ่งเรื่อยๆนะครับเลขความฝันนะครับกสิลงให้เบิ่งนะครับเมื่องวดนี้นะครับ แม่ก็ฝันไปแล้วนะครับ พอว่าฝันนะครับ แต่ว่ายังบ่ทันบอกเนาะพี่น้อง พอบอกเมื่อใดผมสิฟ้าวลงให้นะครับเนาะพอบอกว่าอาจจะก่อนนะครับสิให้ก่อนวันเลขออกนะครับเนาะ บ่ฮู้ว่าผมสิลงคลิปทันบ่นะครับ พี่น้องก็สามารถ add ID LINE นะครับเข้าไปเป็นเพื่อนในกลุ่มได้นะครับเพื่อเวลาฉุกเฉินเนาะครับเนาะเลขมาแบบว่าเวลาด่วนๆสิลงเฮาก็สิสามารถซื้อทันเนาะงวดเมื่อกี้นะครับพอฝัน09ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ09ตรงๆเนาะวันนี้พอก็ฝันอีกแล้ว แต่ว่าพอบอกว่ามื้อเลขออกนะครับค่อยสิบอกนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ผมก็จบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ผมด้วยเด้อครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ